โอเค อันนี้จะเป็นเนื้อหาตัวเก่าเนาะ ก็คือเรื่องของ Market Structure ใช่ไหมครับ โดยนะครับวันนี้เราจะมา Back test กันนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ ทวนกันนิดนึงนะครับ กฎของการเป็น up trend และก็ down trend นะครับ ก็คือมีการส่งราคาขึ้นไปใช่ไหมครับ หรือนะครับมีการสร้างจุด strong เช่น strong low หรือ strong high นะครับ ถ้าเกิดมีการ break of structure แล้วมีการสร้าง strong low กับ strong high เนี่ยนะครับ เราสามารถใช้พื้นที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมครับในการเข้าเทรดได้นะครับ แต่ว่าในความเป็นจริงนะครับ ตลาดนะ่ะมีการสร้างกับดักให้เราไม่ว่าจะเป็น weak low หรือว่า weak high ก็แล้วแต่ เพราะฉะนั้นนะครับเนื้อหาก่อนหน้าเราก็เลยมีวิธีการตรวจสอบนะครับจุดที่เป็น weak กับ strong ได้ โดยนะครับการใช้ อาร์ เอส ไอ แล้วก็ เอ็ม เอ ซี ดี เนาะในส่วนของการหาจุด strong นะครับเราใช้ สอง เงื่อนไขเป็นตัวหลักนะครับหนึ่งนะครับก็คือการ break out นั้นนะครับก่อให้เกิดโมเมนตัมนะครับใน เอ็ม เอ ซี ดี สองนะครับการเบรกโครงสร้างนั้นนะครับเกิดเป็น convergence นะครับใน อาร์ เอส ไอ นั่นก็คือราคานะครับกับ indicator มีการวิ่งที่สอดคล้องกันนั่นเองนะครับถ้าเกิดตรง สอง เงื่อนไขนี้ เราจะถือว่าเป็นจุด strong low เช่นเดียวกันนะครับถ้าเกิดว่านะครับในขาลงเนี่ยนะครับเกิดการ break out ฝั่งขาลงนะครับทำ new low แล้วเกิดนะครับมีโมเมนตัมนะครับใน เอ็ม เอ ซี ดี แล้วก็เกิด bearish convergence นะครับหรือ อาร์ เอส ไอ เนี่ยนะครับวิ่งตาม swing low ของราคานะครับเราก็จะถือว่าเข้าตามเงื่อนไขของจุด strong high นะครับเมื่อเข้ากฎเงื่อนไขตรงนี้นะครับเราสามารถที่จะกางพื้นที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ตรงนี้ในการเทรดได้ ทีนี้นะครับกรณี buy นะครับเราจะต้องวางจุดเทรดนะครับ Fibonacci ตรงนี้นะครับเราสามารถใช้นะครับวัดจุดวัดจากจุด strong ขึ้นมา หาจุดที่เริ่มย่อตัว ส่วนจุดเทรดนะครับเราก็วางก่อน ศูนย์จุดห้า นิดนึงนะครับ แล้วก็ เอส แอล นะครับตรงจุด strong low take profit ให้ปรับขึ้นมาประมาณ หนึ่ง อาร์ อาร์ นะครับ โดยคาดหวังว่านะครับเมื่อราคาย่อมาใกล้พื้นที่ ห้าสิบ นะครับ มันจะดีดกลับขึ้นไปนะครับทำ new high เช่นเดียวกันนะครับกรณีที่เป็นเทรนขาลงนะครับ เราก็ใช้พื้นที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ตรงนี้แหละนะครับในการเข้าเทรดนะครับ โดยวัด Fibo นะครับจากจุด strong high ลงมา เมื่อราคาย่อมาประมาณใกล้ๆ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ เราจะเข้าเทรดก่อน ห้าสิบ นิดนึง แล้วก็ take profit ที่ หนึ่ง อาร์ อาร์ เหมือนกัน ทีนี้นะครับถ้าเกิดว่าสวิงไหนนะครับส่งราคาขึ้นไปนะครับทำ new high แบบนี้นะครับมีการเกิด break of structure แต่ปรากฏว่านะครับการเบรกนั้นนะครับหนึ่ง เอ็ม เอ ซี ดี ยังเป็น sideway อยู่ สองนะครับเกิดสัญญาณ bearish divergence นะครับใน อาร์ เอส ไอ สามนะครับต่อให้เกิด convergence นะครับแต่ว่าตำแหน่งที่เกิด convergence นั้นอยู่เหนือเส้น หกสิบ นะครับใน อาร์ เอส ไอ ก็จะถือว่าเป็น weak low เข้าเงื่อนไขใดเงื่อนไขหนึ่งเป็น weak ทันทีนะครับเหมือนกันนะครับกรณีที่เป็นเทรนขาลงนะครับถ้าเกิดว่านะครับการ break out นั้นนะครับส่งผลให้นะครับ เอ็ม เอ ซี ดี เนี่ยนะครับยัง sideway อยู่นะครับใน สี่ ชั่วโมง หรือนะครับเกิด bullish divergence นะครับใน อาร์ เอส ไอ หรือนะครับต่อให้เกิด convergence ก็แล้วแต่ แต่เกิดใต้เส้น สี่สิบ นะครับใน อาร์ เอส ไอ เกิดข้อใดข้อหนึ่งตามเงื่อนไขนี้นะครับจุดนี้จะเป็นจุด Weak ทันที อันนี้ก็จะเป็น checklist เนาะนะครับในการแยก weak กับ strong โอเคไหมครับ อันนี้นะครับใน เอฟ เอ็กซ์ Replay เนี่ยนะครับมันจะเก็บข้อมูลให้เราค่อนข้างละเอียดนะครับไม่ว่าจะเป็นฝั่งขวานะครับเราสามารถที่จะสร้างกลยุทธ์ใดกลยุทธ์หนึ่งขึ้นมาก็ได้นะครับแล้วก็ลองทดสอบกลยุทธ์นั้นนะครับกับหลายๆคู่เงินก็ได้ มันก็จะรวมเข้าไปนะครับอย่างเนี่ยพวกเนี้ยนะครับที่ผม backtest ก่อนหน้าอย่างเงี้ยอ่าอย่างอันนี้ใช้ระบบ round number นะครับใช้ range ของราคานะครับอยู่ที่ระยะ เก้าร้อย ถึงประมาณ พันเก้าร้อย จุดอย่างเงี้ยผมก็จะทดสอบนะว่า round number สัดส่วนไหนดีในการเทรด follow trend นะครับผมก็จะทดสอบเห็นไหมครับมันจะเก็บข้อมูลให้เราเนี่ยนะครับค่อนข้างละเอียดนะครับไม่ว่าจะเป็น win rate average อาร์ อาร์ นะครับอันเนี้ยถ้าเกิดใครเทรดแล้ว win rate ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ average R สองจุดห้า นี่ผมบอกตามตรงนะว่ามันสูงนะครับมันสูงมากทำค่อนข้างยากนะครับในในชีวิตจริงนะครับแต่โอเคอันนี้มันเป็น back test เนาะนะครับหนึ่งแหละมันเป็นการถือแบบ swing trade นะครับแล้วก็สองนะครับมันจะบอกให้เรารู้นะครับว่าไอ้ระบบเทรดหรือว่า logic ที่เราใช้เนี่ยนะครับ average R จริงๆอ่ะที่เราสามารถ run ได้นะครับประมาณเท่าไหร่ก็ประมาณ สามจุดห้าเก้า อาร์ อาร์ นะครับหรือพูดง่ายๆก็คือเยอะกว่า อาร์ อาร์ ที่เราใช้นี่แหละนะครับส่วนนะครับตรงนี้อ่ามันก็จะแสดงให้เราเห็นนะว่าแต่ละออเดอร์เราเนี่ยนะครับจริงๆแล้วถือไว้ได้กี่เนี่ยบางออเดอร์ก็มี เก้า อาร์ อาร์ นะครับอย่างเงี้ยเห็นไหมก็เก็บข้อมูลให้ค่อนข้างละเอียดนะครับแล้วก็ max อาร์ อาร์ นะครับก็คือ เก้าจุดเก้าหก แต่ว่า เก้าจุดเก้าหก อาร์ คงทำได้จริงไม่กี่ออเดอร์เนาะเนี่ยหนึ่ง สอง back test สองปีนะครับสองปีทำได้กี่ครั้งเนี่ยหนึ่ง สองครั้งเนาะก็ไม่ค่อยคุ้มนะครับครั้งเดียว สอง ครั้งเนี่ยแปด อาร์ นะครับทีนี้นะครับข้อมูลต่อมานะครับไม่ว่าจะเป็นออเดอร์ที่ถือออเดอร์ win นะครับก็จะบอกเรานะครับว่าเราถือออเดอร์กี่ชั่วโมงนะครับมันจะเป็น day trade หรือเปล่าหรือ swing trade ออเดอร์เนี้ยถือ เก้า ชั่วโมงใช่ไหมครับแสดงว่าถ้าเกิดเราเข้าออเดอร์ตั้งแต่ตอนลอนดอนอย่างเงี้ยก็อาจจะต้องไปปิดหลังนิวยอร์กเนาะหกทุ่มตีหนึ่งนะครับเราก็ต้องมาพิจารณาว่าไอ้ระบบตัวเนี้ยเอื้อต่อชีวิตเราหรือเปล่านะครับรวมไปถึงตรงเนี้ยนะครับมันจะบอกว่าออเดอร์ที่เราชนะแพ้เนี่ยเข้าประมาณช่วงกี่โมงเข้าเทรดกี่โมงบางคนเนี่ยนะครับระบบเทรดเนี่ยเอื้อในช่วงตอนนิวยอร์กแต่เราไปเทรดเอเชียอย่างเงี้ยมันก็ไม่เหมาะเนาะใช่ไหมอย่างช่วงนี้เป็นช่วงเอเชียนะครับอันนี้ลอนดอนอันนี้นิวยอร์กมันจะบอกว่านะครับระบบเนี้ยดีในช่วงไหนบางคนเนี่ยไม่สนเวลานี้นะครับส่วนมาก back test เอาแค่ผลบวกลบใช่ไหมแต่ว่าข้อมูลตัวนี้นะครับของ เอฟ เอ็กซ์ Replay เนี่ยมันจะบอกรายละเอียดหมดเลยนะครับว่าเราเข้าเทรดช่วงไหนถือกี่ชั่วโมง performance ดีช่วงประมาณกี่โมงนะครับเทรดดีวันไหนเนี่ยวันจันทร์อังคารใช่ไหมพุธพฤหัสศุกร์ทำไมถึงไม่ค่อยชนะเนาะก็ไม่แปลกคู่ จี เอ นะครับปลายสัปดาห์ volume มันหมดนะครับอันนี้ก็จะบอกเลยว่าเราชนะช่วงไหนเป็นพิเศษนะแพ้ช่วงไหนเป็นพิเศษอ่าถ้าแพ้แพ้บ่อยๆในช่วงสัปดาห์ที่หนึ่งเราก็ตัดสัปดาห์ที่หนึ่งออกอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันก็จะทำให้ performance ของการเทรดดีขึ้นเนี่ยอันนี้ผมก็จะตัดช่วงปลายเดือนกับต้นเดือนออกนะเพราะว่าผมเคย back test มาแล้วว่าต้นเดือนในสัปดาห์ที่หนึ่งเนี่ยผลเทรดมันแย่นะครับแล้วก็ตัดออก performance ก็จะดีนะครับอันนี้ก็ตอน back test นะครับพยายามใช้ตัวแพลตฟอร์มนะครับที่ เก็บข้อมูลนะครับให้เราดีที่สุดเนาะเพราะว่าถ้าเกิดเรารู้ข้อมูลละเอียดนะครับเราจะสามารถตัดสินใจได้ว่าไอ้ระบบเทรดตัวนี้นะครับมันกำไรแล้วเราทำตามได้จริงหรือเชื่อไหมว่าระบบเทรดที่ที่ test แล้วผลเป็นบวกมีเยอะนะครับเยอะมากนะครับแต่เอาไปใช้ในชีวิตจริงเนี่ยมันอีกเรื่องหนึ่งนะครับอ่ะโอเคทีนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูวิธีใช้งานเบื้องต้นนะครับอย่างแรกเลยนะครับให้กด create session นะครับเพื่อสร้างบัญชีขึ้นมาทดสอบเราก็ตั้งเป็นบัญชีเท่าไหร่ก็ได้นะครับใช้ หมื่น เหรียญก็ได้นะครับจำลองการสอบกองทุนก็ได้นะครับแล้วก็เลือกคู่เงินนะครับ มาหนึ่งคู่นะครับ แล้วก็ช่วงเวลานะครับในการ back test นะครับ ก็การ back test ใน high time frame ก็หลาย ๆ ปีหน่อยนะครับสัก สี่ห้า ปีนะครับอ่ะมาถึงปัจจุบันเลยก็ได้ เพราะว่าตอน back test ก็ลากมาจนถึงเวลาปัจจุบันเนาะ strategy นะครับ ก็เราสามารถสร้าง strategy ขึ้นมาได้นะครับ กด add new นะครับ แล้วก็ตั้งชื่อขึ้นมานะครับ ผมก็จะใช้เทคนิคท่าที่หนึ่งนะครับ level หนึ่งเลยก็คือ convergence นะครับตัวนี้ ทีนี้ต่อมานะครับก็คือตั้งชื่อนะครับ ตั้งชื่อว่าอะไรก็ได้นะครับอ่านี่ผมตั้งชื่ออะไรก็ได้อ่ะกับตรงนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็กด save ต่อมานะครับ วิธีที่เราจะ back test นะครับ ก็คือเข้าไปในตรงนี้นะครับโอเคนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ เวลาเราเข้ามาเนี่ยนะครับ หน้าจอมันก็จะเหมือนกับเอ่อ trading view นะครับ ก็จะมีแท่งเทียน indicator ต่างๆเนาะเราก็สามารถที่จะมา search ข้อมูลตรงนี้ได้นะผมก็จะเอา สอง ตัวขึ้นมา หนึ่ง ก็คือตัวแรกก็คือ เอ็ม เอ ซี ดี ตัวนี้ขึ้นมานะครับ ก็จะขึ้นตรงนี้ แล้วก็ตัวที่สองนะครับที่เอาขึ้นมาก็คือ อาร์ เอส ไอ นะครับ ตรงนี้ อันนี้ผมก็เลือกขึ้นมาไว้แล้วนะครับ ก็จะมีสอง indicator ตัวนี้นะครับที่เราจะใช้งานนะครับ ต่อมานะครับ เครื่องมือที่เราจะใช้นะครับ มีอะไรบ้างนะครับหนึ่งนะครับก็คือแถบตรงนี้นะครับ มันเอาไว้เร่งความเร็วนะครับในการ backtest นะครับ ตรงนี้นะครับก็คือเวลาหรือว่า frame rate นะครับ ถ้ามันขึ้นตรงนี้นะครับว่า หนึ่ง นาทีแสดงว่านะครับถ้าเกิดเรากด play ไป หนึ่ง ครั้งที่มันขยับนะครับมีความหมายว่าเป็นการเคลื่อนตัวนะครับในช่วง หนึ่ง นาทีนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นนะครับมันจะต่างจากการที่เราไปฝึก back test ใน Trading View นะครับก็คือ Trading View เวลาเราเปลี่ยน time frame เป็น สี่ ชั่วโมงเนี่ยขยับทีมันเปลี่ยนแท่งเลยนะครับแต่ว่าอันเนี้ยเราสามารถกด play นะครับเพื่อดูใน time frame หนึ่ง นาทีได้ หรือบางทีเวลาเปิดใช้ใน Trading View นะครับบางทีเราปรับไปดู time frame ใหญ่นะครับบางทีมันเห็นราคาในอนาคตเหมือนมัน spoil กราฟข้างหน้านะครับทำให้เราเห็นกราฟก่อนนะครับมันก็จะส่งผลไม่ค่อยดีนะครับต่อการฝึกเท่าไหร่ แต่อันเนี้ยนะครับเราสามารถดู time frame ใหญ่แล้วก็กดดูการเคลื่อนตัวใน low time frame ได้เลยนะครับว่า low time frame เป็นยังไงเนาะถ้าเกิดเราปรับเป็น ห้า นาทีนะครับมีความหมายว่า หนึ่ง ครั้งที่มันขยับนะครับเท่ากับ ห้า นาทีอ่าหรือ frame rate ห้า นาทีนั่นเองนะครับโอเคนะครับทีนี้ในส่วนการ back test นะครับแรกเริ่มให้เราปรับเป็น time frame สัก หนึ่ง ชั่วโมงก็ได้นะครับมันจะได้ไวหน่อยเนาะเครื่องมือต่อมานะครับก็คือเป็นพวกเส้น trend line นะครับเส้น Fibonacci retracement แล้วก็ต่อมาก็คือตัวที่เรียกว่า Gann box ตัวนี้นะครับอ่าผมก็จะใช้ในการวัดสัดส่วน Fibo ห้าสิบ นะครับตรงนี้ อันนี้ก็เป็นวิธีการตั้งค่านะครับภายใน อันนี้จะใช้ในการหาสัดส่วนนะครับจุดเข้าเทรดของเรานั่นเอง ทีนี้นะครับแรกเริ่มเลยนะครับก็คือให้เราเริ่มจากการดู time frame หนึ่ง day ก่อนนะครับว่า หนึ่ง day เป็นยังไงนะครับอย่างแรกนะครับเงื่อนไขนะครับในการเทรดก็คือ หนึ่ง day เป็น sideway ได้ไม่เป็นไรนะครับแต่ว่าจะต้องห้ามขัดกับ สี่ ชั่วโมง ยกตัวอย่างเช่นนะครับถ้าเกิดว่าถ้าเกิด สี่ ชั่วโมงนะครับเป็น bullish momentum แต่ว่า หนึ่ง day นะครับเป็น Bearish momentum อันนี้เทรดไม่ได้ แต่ว่าถ้าเกิด สี่ ชั่วโมงเป็น bullish momentum แต่ว่า หนึ่ง day sideways อันนี้เทรดได้นะครับ คือมันเป็น sideway ได้ แต่ทิศทางห้ามขัดกันนะครับ ถ้า หนึ่ง day เป็น bear สี่ ชั่วโมง ห้ามเป็น bull นะครับ ห้ามขัดกันเท่านั้น แต่ว่าทิศทางตรงกันได้หรือ หนึ่ง day sideways ได้นะครับ อันนี้ไม่มีปัญหา แรกเริ่มนะครับ เรามาดูกันก่อน time frame หนึ่ง day มีการตัดลงใช่ไหมครับ แล้วอยู่ bull zone อันนี้คือช่วง หนึ่ง day เป็น sideway เนาะใช่ไหมครับ ถ้า หนึ่ง day เป็น sideway แสดงว่า สี่ ชั่วโมงเราสามารถเทรดได้ทั้ง bull และก็ bear นะครับ งั้นผมรอให้มันเกิด bullish convergence แล้วก็มี bullish momentum ก่อนนะครับ อ่ะโอเค อย่างแรกเลยนะครับ การ break out ตรงนี้ ตอนแรกเราเห็นไหมครับ การ break out ของมันขึ้นไปตรงนี้นะครับ มี บี โอ เอส นะครับ หรือว่า break of structure นะครับหนึ่งนะครับ ก็คือมี convergence ใช่ไหมครับ indicator กับราคานะครับ ยกขึ้นไปด้วยกัน สอง นะครับ เกิด bullish momentum ตรงนี้นะครับ ตรงนี้มันก็ควรที่จะเป็นจุด strong low ใช่ไหมครับ แต่ว่านะครับให้เราสังเกตเพิ่มอีกนิดนึงนะครับ นั่นก็คือ divergence จาก เอ็ม เอ ซี ดี เวลาที่เราดูสวิงใกล้ให้เราดู อาร์ เอส ไอ แต่ว่าสวิงไกลนะครับตรงนี้ให้สังเกตนะครับ เส้นตัว Y ตรงนี้นะครับ ถ้ามันเกิด divergence นะครับใน เอ็ม เอ ซี ดี หรือ อาร์ เอส ไอ ก็แล้วแต่นะครับ เราจะตัดออกทันทีให้เป็นจุด weak ตรงนี้ราคาสูงขึ้น indicator ต่ำลงนะครับ เป็น bear div ถ้าเป็น bear div นะครับ แสดงว่าสวิงที่ส่งราคาขึ้นไปทั้งหมดนะครับ คือ weak low นะครับ โอเคไหมครับ ตัวนี้จะเป็น weak low สวิงทั้งหมดนะครับที่อยู่ในพื้นที่ divergence ตรงนี้นะครับ คือ weak low ทั้งหมด ถ้าเกิดเราไปใช้สัดส่วนพื้นที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ตรงนี้เทรดนะครับ หรือบางทีเนี่ยไปซอยเป็น demand zone เทรดตรงนี้เนาะใช่ไหม เราจะเคยเห็นนะครับปุ๊บ demand อะไรนะ เราอาจจะเห็นแบบคนวางแผนอย่างนี้เนาะปุ๊บอย่างเงี้ยใช่ไหมก็เนี่ย demand นี้โดน stop loss ก็เทรดตัวนี้ใช่ไหมครับเอ่อ stop loss ก็ตัวนี้ใช่ไหมสามโซนเผลอๆบางคนบอกว่างั้นก็ใช้ confirmation สิว่าโซนไหนเทรดใช่ไหมครับ จริงๆจะบอกว่าถ้าเกิดเจอ divergence แบบนี้นะครับ ไม่ต้องไป confirmation หรอกนะครับ ทั้งหมดอ่ะคือ weak นะครับ ถ้าเทรดในโซนเนี้ยเละนะครับ ใครเทรดคือโดน consecutive loss แน่ๆนะครับ มันจะเสียเยอะ การเทรดด้วย Fibo ห้าสิบอะไม่ได้ยากนะครับ แต่ถ้าเกิดเลือกผิดโซนอะถ้าโดนนะครับ มีโอกาสโดนรวบสูงมาก งั้นเราก็เลือกที่จะไม่เทรดนะครับในชุดนี้ เพราะว่ามันเป็นจุด weak จุด weak คืออะไรครับ สวิงที่จะดูดราคาเข้าหาแบบนี้เห็นไหมครับ เห็นไหมถ้าเราเทรดแล้วก็เละนะครับ และอ่าเห็นไหมเนี่ยนะครับ แตะโซนสุดท้ายทำเป็นเด้งขึ้นนิดนึงนะครับ สุดท้ายก็ต้องดูดลงมาเหมือนเดิม weak จะดูดราคาเสมอนะครับ ทีนี้นะครับเกิดการ break out นะครับในฝั่งขาลงขอส่องหนึ่ง day นะครับหนึ่ง day นะครับเป็น sideway นะครับตัดลงนะครับ งั้นผมขอดู สี่ ชั่วโมงนิดนึงนะครับ สี่ ชั่วโมงเป็นยังไงบ้างนะครับ สี่ ชั่วโมงนะครับเกิดการเบรกโครงสร้างลง หนึ่งนะครับเกิด bearish momentum แล้ว สองนะครับเกิด bearish convergence ใช่ไหมครับ งั้นผมเลือกสวิงนี้นะครับ ตอนแรกเวลาที่มองหาสวิงนะครับ ถ้าสมมติว่าเราไม่มี indicator คำถามคือเราเจอ swing high หลายตัว เราจะเอาสวิงไหนครับ เป็นตัวยึด Fibo บางคนก็เลือกตรงนี้เนาะ บางคนก็เลือกตรงนี้ใช่ไหมครับ คือมันไม่ใช่เลือกตรงไหนก็ได้ มันจะต้องมีวิธีที่เราล็อกได้ทุกครั้งใช่ไหมครับ วิธีเลือกของผมนะครับ ผมจะไม่ดูราคาก่อนนะครับ ย้ำนะครับ ผมจะดู swing high ที่ อาร์ เอส ไอ ก่อน ผมจะดูตรงนี้ก่อนนะครับ ยอดแหลมๆผมก็จะไฮไลท์ตรงนี้ขึ้นมาทำไมถึงดู อาร์ เอส ไอ ก่อนรู้ไหมครับ เพราะว่า อาร์ เอส ไอ มันเป็นกราฟเส้น มันจะเห็น curve ชัดเจน แต่ว่าแท่งเทียนนะครับ บางทีเรามองไม่ออก บางทีหน้าตามันเหมือน demand supply เฉยๆเนี่ยมันหักขึ้นแล้วมันลงในแท่งเดียว เราจะมองไม่ออกนะครับ เนี่ยถ้าไม่แบบวิ่งเป็น curve อย่างเงี้ยสองสามแท่งแล้วก็ลงเงี้ยเราจะไม่เห็นใช่ไหมอันเนี้ยขึ้นแล้วลงนะครับ ผมเห็นใน อาร์ เอส ไอ ผมเอาเลยนะครับ แล้วก็ทำไงต่อครับหนึ่งแหละเช็ค low ก่อน low ของราคากับ indicator ไปด้วยกันคือ bear con นะครับ มี bearish momentum มี bearish convergence งั้นตรงนี้ก็จะต้องเป็นอะไรเอ่ย บี โอ เอส นะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะต้องเป็น strong high อ่ะเห็นไหมเราจะได้สูตรตรงนี้แล้วนะครับ ทีนี้ต่อมานะครับ ถ้าเกิดตรงนี้เป็น strong high ทำไงต่อนะครับ ก็คือวางจุดเทรดไว้แบบนี้นะครับทำไงต่อนะครับ แล้วก็พอเราได้เงื่อนไขการ break of structure นะครับที่ดีแล้ว ทีนี้เราก็รอให้ราคาย่อมาบริเวณพื้นที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ ถ้าราคาไปต่อก็ดึงตามนะครับดึงตามนี้ไปเรื่อยๆนะครับ โอเค อันนี้เป็น convergence นะครับ ทีนี้อย่างสวิงตรงนี้นะครับ เห็นสวิงตรงนี้ไหมฮะ เนี่ยนะครับ มันจะเป็นเหมือน supply ใช่ไหมครับ เป็นหยักเล็ก ๆ แต่ว่านะครับสวิงตรงนี้นะครับ เริ่มอยู่ต่ำกว่าเส้น สี่สิบ นะครับ งั้นผมให้ตรงนี้นะครับเป็น weak high นะครับ ตลาดจะต้องสร้างจุด strong และจุด weak เสมอนะครับ เพื่อหลอกให้รายย่อยเนี่ยเข้านะครับ งั้นเราก็เข้าเทรดบริเวณตรงนี้นะครับ take profit หนึ่ง อาร์ นะครับ ก่อน ห้าสิบ นิดนึงนะครับ แล้วก็รอให้ราคาย่อมานะครับ ตอนจังหวะย่อต้องลด frame rate นะครับ ไม่งั้นราคามันพุ่งทะลุนะครับ แล้วก็limit ได้เลยนะครับ แบบนี้จุดเทรดก็อยู่หลังจุด weak อย่างเงี้ยนะครับ ทีนี้เช็คดีๆนะครับ ถ้าเกิดจุด weak กับจุด strong high เนี่ยนะครับ มาอยู่ใกล้กันนะครับ มีโอกาสที่เราจะโดน stop hunt สูงมากนะครับ โอเค ก็จะจบออเดอร์ไปนะครับ ทีนี้สวิงต่อมาเห็นไหมครับ ราคามีการทำ new low ใช่ไหมครับ low กับ low ของราคาต่ำลงนะครับ ส่วน low ของ indicator เป็นไงครับ สูงขึ้นนะครับ ตรงนี้เป็น bullish divergence bull di นะครับ ถ้าเป็น bullish divergence แสดงว่าสวิงตรงนี้จะต้องเป็นเป็น weak high นะครับ weak high คือไม่สามารถที่จะใช้ในการยึด Fibo ได้ แต่ว่าเห็นอย่างหนึ่งไหมครับ จุดที่เป็น weak มันจะวิ่งย่อเป็น curve นะครับ เหมือนทฤษฎีที่เราเรียนมา แต่ไอ้จุดที่ผมใช้เป็นจุด strong เห็นไหมครับ ลักษณะมันเหมือนจะเป็นแท่งเทียนนะครับ การย่อตัวนิดนึงก่อนกระชากลงมานะครับ จุดที่เป็น strong อ่ะมันมักจะมีการย่อตัวน้อยอยู่แล้ว แต่ไอ้จุดที่ไม่ strong ครับมันจะย่อลึกก่อนที่ลงไปนะครับกลายเป็น divergence แสดงว่าเซตนี้ผมไม่สามารถที่จะเทรดได้นะครับ ผมจะต้องรอ convergence ตัวใหม่แบบนี้นะครับ ตอนนี้ หนึ่ง day ยังเป็น sideway นะครับ ทีนี้ผมก็มองหานะครับจุดนี้ ผมก็ให้จุดนี้นะครับ ผมก็เริ่มจากการไฮไลท์เหมือนเดิมนะครับ swing high ตรงนี้กับ swing high เอาจุดที่ตรงกันนะครับ ผมดูจาก อาร์ เอส ไอ ก่อนเสมอ หนึ่ง นะครับ indicator กับราคาเนี่ย low ไปด้วยกันนะครับ งั้นผมให้มันเป็น bearish convergence ส่วนตรงนี้นะครับก็คือแนว บี โอ เอส ตรงนี้ก็จะเป็นจุด strong high นะครับ โอเค ถ้าจุดนี้เป็นจุด strong high นะครับ เราก็วัดจากตรงนี้นะครับลงมา แล้วก็นะครับทำเหมือนเดิมนะครับ จุดเทรดอยู่ก่อน ห้าสิบ เล็กน้อย เอส แอล จุด strong high นะครับ take profit หนึ่ง อาร์ อาร์ นะครับ แล้วก็รอให้ราคานะครับย่อกลับขึ้นมาก่อน ค่อยวางออเดอร์นะครับ เวลาวางออเดอร์นะครับก็ใช้คำสั่ง short position ตรงนี้นะครับ คลิก หนึ่ง ครั้งกด place order นะครับ มันจะให้เราเลือกนะครับว่าจะเทรดนะครับด้วยความเสี่ยงกี่เปอร์เซ็นต์ให้เราใช้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์เสมอนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับมันสามารถตั้งได้นะครับว่าเราจะ limit order หรือ market limit ก็คือเหมือนกับเรา pending order ธรรมดา ส่วน market ก็คือเป็นการเข้าที่ราคาปัจจุบันนะครับ เราก็จะเลือกคำสั่ง limit เสมอ แล้วก็กด save save ปุ๊บ มันก็จะวางออเดอร์ให้เราอย่างเงี้ยนะครับ เหมือนเราเทรดจริงๆนะครับ พอได้ออเดอร์ก็เร่งเวลานิดนึงนะครับให้มันจบไวๆหน่อย ถ้าเกิดการ stop loss นะครับหรือมีการทำลายจุด strong high นะครับเราต้องกลับไปดู หนึ่ง day คำถามคือมันเปลี่ยนเป็น bullish หรือยังนะครับ แน่นอนนะครับ ตอนนี้นะครับ สี่ ชั่วโมงนะครับ เมื่อสักครู่เกิด bullish momentum ใช่ไหมครับ แต่ หนึ่ง day นะครับ เป็นอะไร หนึ่ง day เป็น bearish momentum นะครับ ในสถานการณ์ที่ momentum ของ หนึ่ง day กับ สี่ ชั่วโมงอยู่ในทิศทางตรงข้ามกันคือเทรดไม่ได้นะครับ งั้นเราจะต้องรอ sell อย่างเดียวเท่านั้นนะครับ หรือรอจนกว่า หนึ่ง day นะครับจะหมดแรงกลายเป็น buy ซะก่อน ต้อง sell ตาม หนึ่ง day เท่านั้นนะครับ ณ ตอนนี้ โอเคนะครับกราฟมีการกระชากลงมานะครับหนึ่ง day เป็น bearish อยู่ งั้นเราดู สี่ ชั่วโมงเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็หา swing high เหมือนเดิม ให้ดูจาก swing high ของ RSI ก่อนนะครับปุ๊บผมก็ไฮไลท์ไว้นะประมาณนี้นะครับจุดเดียวกัน อย่างแรกนะครับ low ของราคานะครับวิ่งไปพร้อมกันกับ RSI ก็คือเป็น bearish convergence ไม่ convergence ก็ได้นะครับ มันมี สอง อย่างนะครับ ทีนี้นะครับตรงนี้ก็จะเป็น BOS นะครับ งั้นจุดนี้นะครับก็คือ strong high เมื่อมันเป็น strong high นะครับ งั้นผมก็วัดสัดส่วนนะครับจากตรงนี้นะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ได้แล้วนะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์วัดได้จาก strong high เท่านั้นกับ strong low นะครับ ถ้าไม่ผ่านนะครับอย่าไปวัดนะครับ เราโดนเคลียร์แน่นอนนะครับ ก็วางไว้ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ take profit นะครับประมาณ ศูนย์จุดห้า นะครับ แล้วก็ limit นะครับ โอเค ยังเป็น bearish convergence อยู่นะครับ ไม่สนว่าเป็นไส้หรือราคาปิดนะครับ ถ้าเกิดเป็น convergence ถือว่าได้หมดนะครับ แล้วก็มี bearish momentum ด้วย ย้ำนะครับ ต้องมี bearish momentum ด้วย บางทีถ้าเกิดเวลามันเบรกลงมานะครับ อย่าเพิ่งไปรีบ sell นะครับ อย่างตัวเนี้ยเนี่ยถ้าเกิดเริ่มเบรกลงอย่างนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดเราใช้จุดแรกเป็นตัวเบรกในการสัญญาณ sell เนี่ยนะครับ สิ่งที่เจอก็คือมันมักจะ stop loss เพราะว่านะครับ MACD มันยังไม่ตัดลงนะครับ ต่อให้ RSI เตือนว่าเป็น bearish convergence แต่ MACD อ่ะยังไม่ตัดลงนะครับ ก็ใช้ไม่ได้นะครับ MACD มันเป็นตัวช้านะครับ แต่มันชัวร์งั้นเราก็รอดูผลนะครับ อันนี้ก็จะเกี่ยวออเดอร์เนาะ แล้วก็ประมาณนี้นะครับ ทีนี้ต่อมานะครับ เมื่อมีการจบออเดอร์นะครับ สิ่งที่เราจะทำต่อนะครับ นั่นก็คือไปดูนะครับว่าการเบรกโครงสร้างนะครับในสวิงถัดมาเนี่ยนะครับ มันเกิดอะไรขึ้น หนึ่งนะครับ ดูไฮไลท์นะครับ ตรงนี้ swing high ของ RSI อันนี้เป็น swing high ของราคานะครับ low กับ low ไปด้วยกันนะครับ งั้นก็เป็น bearish convergence นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น BOS ตรงนี้ก็จะเป็น strong high นะครับ ถ้าเป็น strong high นะครับ งั้นก็วัด Fibo ห้าสิบ นะครับ แล้วก็เข้าเทรดนะครับ ตรงนี้ปรับประมาณ หนึ่ง R นะครับ แล้วก็ limit นะครับ พอมันแตะนะครับ หรือว่าเข้าสู่พื้นที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็รอผลนะครับ เนี่ย พอมันลงมาเคลียร์นะครับ หรือว่า take profit นะครับ ทุกครั้งที่มัน take profit มันก็จะทำ new low ถูกไหมครับ เมื่อมีการทำ new low เราก็จะต้องเช็คเสมอนะครับว่า low ใหม่เนี่ยนะครับเป็นยังไง low ตรงนี้นะครับ low ของราคาต่ำลง low ของ indicator สูงขึ้นนะครับ เป็น Bull di นะครับกฎในการระบุจุด weak นะครับนั่นก็คือถ้าเกิดว่าสวิงนั้นนะครับเป็น bullish divergence แสดงว่าจุดนี้คือ weak high นะครับ weak high ก็ไม่สามารถใช้ในการวัด Fibo ได้นะครับต่อมานะครับเราก็รอให้สร้าง convergence ใหม่สวิงนี้นะครับมีการทำ new low นะครับแล้วก็เกิด convergence เห็นไหมครับ bear con นะครับคำถามคือสวิงนี้ควรจะเป็น strong high ไหมให้ดูนะครับอันนี้เป็น bullish divergence อันนี้ง่ายนะครับจุดนี้เป็น weak แต่คำถามคือสวิงนี้นะครับควรจะเป็น strong high หรือเปล่า เพราะว่าเป็น convergence ไม่ผ่านนะครับทำไมถึงไม่ผ่านผิดกฎข้อไหนนะครับกฎข้อที่ สามตำแหน่ง convergence อยู่ใต้เส้น สี่สิบ นะครับตรงนี้เห็นไหมอันนี้คือเส้น สี่สิบ นะครับสวิงที่เกิด convergence เนี่ยมันอยู่ในตำแหน่งที่ต่ำเกินไปนะครับถ้าอยู่ต่ำกว่า สี่สิบ งั้นสวิงนี้ก็จะต้องเป็น weak high นะครับมีแค่ strong กับ weak นะครับผิดกฎตัวใดตัวหนึ่งเป็น weak ทันทีงั้นผมก็วางสัดส่วนนะครับจากจุดนี้ไม่ได้ อันนี้ใช้ไปแล้วนะครับไม่ใช้อีกงั้นเราก็เทรดไปนะครับเห็นไหมจุด weak นะครับจะดูดราคาเข้าหาเสมอส่วนจุด strong นะครับอาจจะยันราคาได้นะครับแต่ถ้ามันอยู่ใกล้กันอย่างเงี้ยนะครับก็มีสิทธิ์โดนไว้ด้วยกันนะครับทีนี้เมื่อไหร่ก็ตามนะครับที่จุด strong ของเราถูกทำลายให้กลับไปดูหนึ่ง day เสมอหนึ่ง day นะครับยังเป็น bearish อยู่นะครับสี่ชั่วโมงเป็น bull ยังเทรดไม่ได้นะครับเราจะเทรดขึ้นได้ต่อเมื่อนะครับหนึ่ง day อย่างเงี้ยหมดแรงนะครับเปลี่ยนเป็น sideway ถ้าหนึ่ง day เป็น sideway นะครับงั้นเราก็ดู สี่ ชั่วโมงเหมือนเดิมนะครับแล้วก็หาอะไรอีกครับมองหา swing low ที่เป็นตรงนี้ไฮไลท์ไว้ก่อนเช็คก่อนหนึ่งนะครับมี bullish momentum สองนะครับ indicator กับราคาวิ่งไปด้วยกันนะครับหรือเป็น bullish convergence นะครับผมตีเส้นตรงนี้นะครับว่า บี โอ เอส แล้วก็ทำไงต่อครับ จุดนี้ก็จะต้องเป็น strong low โอเคนะครับ อันนี้จะเป็น strong low นะครับ ต่อมานะครับก็วัดสัดส่วน Fibo นะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ตรงนี้นะครับ แล้วก็ limit order นะครับ ประมาณนี้ วางไว้ประมาณนี้ก่อนนะครับ ทีนี้คำถามคือนะครับ สวิงนี้นะครับควรจะเป็นจุด weak หรือเปล่า หนึ่ง นะครับ indicator กับราคาเนี่ยยังคงวิ่งขึ้นไปด้วยกันถูกไหมครับ ตรงนี้วิ่งขึ้นไปแต่ว่าเกิดอะไรขึ้นครับสวิงนี้ indicator ตามราคาขึ้นนะครับแต่ว่าสวิงตรงนี้นะครับการสร้าง convergence อยู่ในตำแหน่งที่สูงมากๆ เหนือเส้น หกสิบ งั้นสวิงนี้นะครับควรจะเป็น weak low นะครับเราจะใช้ทุกวิธีทางนะครับในการหาจุด weak นะครับออกมา แล้วก็ play นะครับอย่าลืมลด frame rate นะครับเดี๋ยวมันเร็วเกินโอเคอันเนี้ยนะครับปรับตรงนี้ตาม ทีนี้เราเห็นไหมครับตรงนี้มันยก high สูงขึ้น แต่ high ของราคาต่ำลงนะครับเป็น bear di งั้นสวิงที่ส่งราคาขึ้นไปเป็น divergence นะครับก็จะต้องเป็น weak low เช่นกันนะครับประมาณนี้นะครับเป็น weak low ต่อมานะครับถ้าเกิดตรงนี้เป็น weak low นะครับสิ่งต่อมาที่เราต้องทำนะครับก็คือเราก็เข้าเทรดตามแผนนี่แหละนะครับตรงนี้จุด weak อยู่ตรงนี้เนาะงั้นเราก็เข้าตำแหน่ง weak ตรงนี้เลยก็ได้นะครับ take profit ไปสักหนึ่ง อาร์ อาร์ เหมือนเดิมนะครับตรงไหนเห็นเป็น weak เขียนไว้ให้หมดเลยนะครับเดี๋ยวจะมีผลต่อการเอาไปใช้ฝึกในท่าถัดไปนะครับทีนี้เรามาดูว่าตลาดจะทำยังไงกับจุด weak แล้วก็จุด strong เห็นไหมมันก็จะเกี่ยวนะครับจุด weak แล้วเราก็ limit order นะครับทำไงต่อนะครับก็คือ รอนะครับ รอจนกว่าราคาจะเกี่ยวพื้นที่ เวลาที่มันเข้าใกล้พื้นที่ strong เห็นอะไรไหมครับ จะมีแรงผลักมันกลับเสมอ ก็รอจบไปเลยนะครับ ทีนี้อ่าเห็นไหมพอมัน take profit นะครับ มันก็จะมีการทำ new high ใช่ไหมครับ การทำ new high ตรงนี้ของมันเกิดอะไรขึ้นครับ ราคาสูงขึ้นในขณะที่ indicator ต่ำลงนะครับ ตรงนี้จะเป็น bear div นะครับ ทั้งใน อาร์ เอส ไอ และใน เอ็ม เอ ซี ดี เลย bear div นะครับ ถ้าเกิดตรงนี้เป็น bear div แสดงว่า swing ตรงนี้นะครับจะต้องเป็น weak low นะครับถ้าตรงนี้เป็น weak low นะครับ งั้นสิ่งที่เราควรที่จะทำในเงื่อนไขถัดมานะครับ นั่นก็คือรอนะครับหนึ่งแหละนะครับ ก็คือรอให้มันเบรกขึ้นต่อหรือว่าสร้าง convergence ใหม่นะครับ ในขณะที่ หนึ่ง day เป็นไง หนึ่ง day ยังเป็น sideway นะครับ โอเค งั้นเทรดขึ้นหรือเทรดลงก็ได้นะครับ เนี่ยเราก็จะรอนะครับ ถ้าเกิดเราจะเทรดลงก็ต้องรอทำลาย strong low นะครับทำลาย weak low ไม่เปลี่ยนเทรนนะครับ เห็นไหมจุด weak นะครับ มันเอาอยู่แล้วนะครับ หนึ่ง สอง สาม เห็นไหมพวกสวิงที่เป็น weak นะครับ โดนมันเก็บเรียบเห็นไหมสามตัว ส่วนจุด strong นะครับ เรามาดูว่าตลาดจะทำยังไงกับมันนะครับ ตลาดไม่เก็บนะครับ แรงจริงนะครับตรงนี้ ทีนี้เราไปดู หนึ่ง day นะครับ เหมือนเดิม หนึ่ง day ยังเป็น sideway นะครับ แต่ว่าโอเคตัดขึ้น หนึ่ง นะครับ สี่ ชั่วโมงเนี่ยนะครับ เกิด bullish momentum นะครับตรงนี้ อันนี้เห็นไหมหนึ่ง bullish momentum สอง นะครับ swing low ของราคาประมาณตรงนี้นะครับ ผมไฮไลท์ไว้ เล็กๆเนี่ยได้หมดนะครับ ถ้าเราเห็นหยักของแท่งเทียน หนึ่ง แท่งตรงนี้นะครับ บี โอ เอส สี่ ชั่วโมงใช่ไหมครับ แล้วก็ indicator สูงขึ้นราคาสูงขึ้น ตรงนี้ก็จะต้องเป็น strong low นะครับ bull con อ่ะงั้นผมวาง Fibo ห้าสิบ จากจุดนี้นะครับ โอเค ราคาเข้าใกล้พื้นที่ ห้าสิบ พอดีนะครับ งั้นเข้าเทรดตรงนี้ก็ได้ อันนี้ง่ายนะครับ อันนี้เบรกและย่อด้วยโครงสร้างเล็กๆอย่างเงี้ยก็เทรดง่ายนะครับ เผลอๆเนี่ยตอนย่อโมเมนตัมสี่ชั่วโมงยังเหลืออย่างเงี้ยนะครับ ก็ยิ่งเทรดง่ายนะครับ แล้วก็ อาร์ หนึ่ง ราคามาถึงพอดีนะครับ ก็ limit นะครับนิดนึงนะครับ แล้วก็เวลาเข้าใกล้พื้นที่ ห้าสิบ นะครับ จะมีแรงมาผลักมันกลับขึ้นไปเสมอ และนะครับเมื่อราคานะครับส่งมันขึ้นไปทำ new high นะครับเราก็เช็คเสมอทุกทุกการทำ new high หรือ new low นะครับ อันเนี้ยนะครับก็จะเป็นวิธีการฝึกนะครับ แล้วก็มาดูย้อนหลังเห็นไหมว่าช่วงที่เราเทรดนะครับเป็นยังไงบ้าง แล้วก็เทรดตามเทรนนะครับ ส่วนมากจุดที่เราแพ้นะครับมักจะเป็นจุดเปลี่ยนเทรนพอดีนะครับ ทีนี้เราไปดูผลสถิติเบื้องต้นกันนะครับ วิธีดูนะครับก็คือกดย้อนออกไปดูข้างนอกเลยก็ได้นะครับ ตรงนี้อันนี้จะเป็นตัวที่เรา backtest เมื่อสักครู่นะครับ แล้วก็คลิกเข้าไปดู แล้วก็กดเข้าไปดูใน Analytics นะครับ ใน Analytics เนี่ยนะครับก็จะบันทึกสถิตินะครับการ backtest ของเราเนาะ อันนี้ก็ประมาณ สิบเก้า เทรดนะครับ กฎการใช้ Convergence ของเรานะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับ แต่ว่าแน่นอนนะครับมันเป็นเกมระยะสั้นนะครับ ในช่วงประมาณ แปด เดือน อืมถ้าเกิดเราจะต้องการสถิติจริงนะครับ ก็จะต้อง backtest นะครับให้ยาวนานขึ้นอีกสักหน่อยนะครับ อาจจะสัก สี่ หรือ ห้า ปีอย่างเงี้ยนะครับ ต่อมานะครับนั่นก็คือเรามาดูที่ข้อมูลข้างล่างนะครับ average R ของเราเนี่ยนะครับก็จะอยู่ที่ประมาณหนึ่งนะครับ เพราะว่าเราใช้ อาร์ หนึ่ง ตลอดเนาะนะครับ แล้วก็ นะครับระบบเนี่ยมันก็บอกเรานะครับว่าวิธีเทรดของเราเนี่ยนะครับจริงๆมันสามารถที่จะ run ไปได้นะครับอย่างน้อยก็คือประมาณ สองจุดห้า นะครับระยะเวลาในการถือออเดอร์เพื่อ win นะครับโดยเฉลี่ยถือ สาม วันนะครับแสดงว่าใน time frame สี่ ชั่วโมงเนี่ยตั้งแต่จุดย่อไปจนถึงการทำ new high จะต้องใช้เวลาอย่างน้อย สาม วันนะครับระหว่างที่มันพุ่งขึ้นไปเนี่ยนะครับเราสามารถที่จะหาจังหวะ follow นะครับใน low time frame ก็ได้นะครับหรือว่าถ้าจะถือก็ต้องทำใจเนาะที่จะถือนานนะครับทีนี้ต่อมาข้อมูลข้างล่างนะครับก็จะมีการแสดงข้อมูลนะครับว่าเราได้เทรดช่วงไหนบ้างนะครับอย่างเช่น ตั้งแต่ตอนช่วงเวลาตั้งแต่บ่ายสองนะครับอันนี้ต้องเอาช่วงเวลาไปบวกเจ็ดนะครับก็เวลาที่เราเทรดก็ส่วนมากก็จะเป็นตั้งแต่บ่ายสองเนาะไปจนถึงประมาณหกทุ่มนะครับก็สังเกตช่วงเทรดก็จะอยู่ในช่วงตั้งแต่ลอนดอนไปจนถึงนิวยอร์กซะส่วนมากนะครับออเดอร์ที่ชนะนะครับส่วนมากก็ วันพุธนะครับแน่นอน swing trade นะครับต้องอาศัยข่าวช่วงวันพุธเป็นตัวหลักนะครับหรือว่าปลายสัปดาห์อืมอันนี้ก็โอเคนะครับอันนี้ก็จะเป็นผลนะครับในการฝึกนะครับในช่วง แปด เดือน แต่ว่าในการฝึกในเกมระยะยาวนะครับ win rate มันอาจจะลดลงนะครับเพราะว่าแต่ละปีมันจะมีผลที่ดีบ้างไม่ดีบ้าง อันนี้จะเป็นปีที่ Market Structure มันง่ายนะครับอ่า win rate ก็จะดีหน่อย แต่ว่าภาพรวมนะครับเวลาฝึกก็พยายามฝึกให้ได้ win rate ตั้งแต่ประมาณสัก ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ขึ้นไปนะครับ ห้าสิบห้า หกสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยถือว่าโอเคนะครับเพราะว่าอะไรนะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราฝึกนะครับด้วยท่านี้นะครับแล้วขอแค่ win rate นะครับตั้งแต่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ขึ้นไปใช่ไหมครับแสดงว่าในความเป็นจริงเนี่ยนะครับเราอาจจะยอมตกรถบ้างนะปรับให้จุดเทรดอยู่ลึกลงนิดนึงแบบนี้ปรับนิดเดียวนะครับมันก็ได้ประมาณ หนึ่งจุดห้า R แล้วนะครับถ้า win rate เรา ห้าสิบ เนี่ยแล้วเราปรับนิดนึงนะครับให้เหลือ หนึ่งจุดห้า นะครับมันจะทำให้เราเนี่ยนะครับได้เปรียบนะครับในเรื่องของ อาร์ อาร์ กับ win rate แล้วนะครับแต่ถือกี่วันอันนี้อีกเรื่องหนึ่งนะครับก็สำหรับการฝึกเนาะจุด strong low ของเรานะครับก็ถือว่าเป็นไปตามเป้าหมายนะครับกฎในการเลือก week กับ strong ของเรานะครับทำให้มี win rate นะครับที่เกิน ห้าสิบ ขึ้นไปตรงนี้นะครับก็โอเคละเนาะ